บริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ลั่นฆ้อง เป็นสัญญาณ คิกออฟ นโยบาย Safety Tourist นักท่องเที่ยวปลอดภัย โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ข้าราชการทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในงาน กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการมอบธงรณรงค์ Safety Tourist นักท่องเที่ยวปลอดภัย ให้แก่ผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี การซ้อมแผนอุบัติภัย กรณีนักท่องเที่ยวตกหน้าผา ซึ่งได้ถ่ายทอดผ่านทางไลฟ์สด ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เห็นแนวทาง และขั้นตอนการช่วยเหลือหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น
ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยอันนี้พยาบาลกำลังช่วยประเมินคนไข้นะคะ สามารถลงไปช่วยผู้ป่วยได้นะคะ
จากนั้นประธานได้เดินเยี่ยมชมการจัดแสดงบูธกิจกรรมอาหารปลอดภัย โดยมีอาหารพื้นบ้าน สินค้าขึ้นชื่อของกลุ่มวิสาหกิจแต่ละชุมชน ผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ สินค้างานฝีมือต่างๆ กว่า ยี่สิบ บูธ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบาย Safety Tourist ซึ่งมีจุดมุ่งหมายให้นักท่องเที่ยวปลอดภัย ทั้งทางด้านสุขภาพ ชีวิต และทรัพย์สิน โดยได้กำหนดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สาม เส้นทางหลัก เส้นทางที่หนึ่ง มุ่งสู่เขมราชธานีมีของดี เช่นถนนคนเดินเขมราช และ สามพัน โบกที่อำเภอโพไซ โดยจะเริ่มต้นที่อำเภอเมือง อำเภอตะการพืชผล อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโพไซ อำเภอนาตาล และไปสิ้นสุดที่อำเภอเขมราช เส้นทางที่สอง เส้นทางที่เห็นตะวันก่อนใครในสยาม อุบลราชธานีโขงเจียม ดินแดนอารยธรรมภาพเขียน สี่พัน ปี ซึ่งจะเริ่มต้นที่อำเภอเมือง อำเภอวารินชำราบ อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธร และไปสิ้นสุดที่อำเภอโขงเจียม และเส้นทางที่สาม เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร ผลไม้ภูดินแดง อุบลราชธานีน้ำยืน เส้นทางจะเริ่มต้นที่อำเภอเมือง อำเภอวารินชำราบ อำเภอเดชอุดม อำเภอน้ำยืน อำเภอนาจลวย และสิ้นสุดที่อำเภอบุญทริก ทั้งสามเส้นทางท่องเที่ยวมีเอกลักษณ์การท่องเที่ยวที่แตกต่างกัน ล้วนแต่มีคุณค่าทางธรรมชาติ ชวนประทับใจ เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาอุบลราชธานี และยังสามารถบูรณาการเชื่อมทั้งสามเส้นทางเข้าด้วยกันได้ในอนาคต และเมื่อกระทรวงสาธารณสุขได้การันตีในเรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพ หรือแม้แต่เกิดความเจ็บป่วยแล้ว ยังยกระดับการดูแลรักษาให้ทันท่วงทีมีมาตรฐาน โดยเฉพาะการพัฒนาระบบการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ หรือสกายด็อกเตอร์ ที่ยกระดับความพร้อมในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี
ให้นักท่องเที่ยวได้มีความปลอดภัยในการที่มาท่องเที่ยวและพักอาศัยในจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งท่านจะได้มีความประทับใจมั่นใจปลอดภัยภายใต้นโยบาย Safety Tourist ขอจังหวัดอุบลเรานอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับ ท่านยังมีความมั่นใจในระบบการแพทย์ที่เรามีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีความประทับใจในการบริหารจัดการระบบการแพทย์สาธารณสุข ทั้งเครือข่ายภาครัฐและเอกชนครับ ขอให้ท่านมาเที่ยวอุบลด้วยความสนุก แล้วก็มั่นใจปลอดภัยในนโยบาย Safety Tourist ครับ
เราจะต้องมีความพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หรือเมื่อนักท่องเที่ยวได้รับอันตราย เรามีทีมงานพร้อมที่เข้าให้การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการซ้อมแผนปฏิบัติการเขาเรียกว่า Kick Off Safety Tourist นักท่องเที่ยวปลอดภัยในวันนี้ขึ้นนะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีทุกแห่งนะครับ อันนี้เป็นแค่จุดจุดจุดแรกนะครับ ที่เรามาเที่ยวเรามี สาม เส้นทางนะครับ ที่เราจะให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่มุ่งสู่เขมราฐ หรือเส้นทางที่เห็นตะวันก่อนใครในสยามก็คือที่โขงเจียม และก็เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น้ำยืน ฝั่งน้ำยืนนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า อำเภอที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวว่าเรามีความพร้อมที่จะดูแลท่าน ท่านมาเที่ยวเมืองอุบลราชธานีของเราได้อย่างมีความสุขและยังไม่พอเรายังดูแลความปลอดภัยให้ท่าน รวมถึงการดูแลเรื่องสุขภาพคือเรื่องอาหารปลอดภัยที่พักปลอดภัย